คาราบูเอสวนเร็วลองจิวเผลอแป๊บเดียวกำลังจะหลุดเดียวครับลองจิวยิงจังหวะแรกเลยครับไล่มาเป็น2-3ครับสวยมาก
โอ้ยิงทีมเก่าครับซีเว่นลองจิวดูจังหวะทะลุมาของลองจิวไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับโอ้โห มาคนเดียวแล้วก็ความเร็วเหนือกว่า ยิงด้วยขวาเข้าไปแบบไม่ต้องจับเลยครับ
มาใหม่ครับทางฝั่งของอุทัยพลิกได้นะครับซันโตสโดนขวางไว้อยู่ยังได้บอลมาเบนจามินเจมส์เดวิส 1-0 โอ้โห คมอย่างกับมีดเบนจามินเดวิสครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นี่ครับลูกนี้ เก็บตกมาจากจังหวะของทางลิคาโดซันโตสครับที่ เบียดบังเอาชนะ จังหวะตรงนี้ของธีรพัฒน์นะครับ
ปั่นโค้งมาโอ้โห ไล่มาแล้วครับ2-3ครับเลอสันเทียมราชโอ้โหยิงดีจริง
โอ้โหหมดจด ชัดเจนนะครับ โอ้น้ำหนักทิศทาง perfect ครับ
นี่มุมกล้องแรกดีที่สุดครับมุมนี้
ใช่มุมนี้ดี
ลานิวกระชากมาลานิวแตะถึงเส้นหลังลานิวยกกลับเข้ามาด้านในบอลฉลับซัดลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหโนสดาครับขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับบีจีปทุม
โอ้โห1นาที24วินาทีครับ ไปเก็บบอลทางฝั่งขวาอีกทีครับรานิวโยกแล้วก็ผ่าน2คนมาดื้อๆเลยครับตัวสกัดเสาแรกก็อยู่ในจังหวะที่ เป็นเหลี่ยมที่สกัดยากนะครับ ถอยมาช่วยเพื่อนครับแต่ก็กลายเป็นว่า
บอลย้อนคืนกลับมานรกร ให้ต่อมาเจมส์เบเลสฟอร์ดหนีมาได้เบเลสฟอร์ดมีฟอร์ดเอาลากไปยิงเองเลยโอ้โหสุดยอดเหมือนกันเนเกมาที่ว่าลากดีๆแต่ว่าเจมส์เบเลสฟอร์ดแกลากแล้วแกจบได้ครับ
โอ้โหนี่ครับ ดูครับผาแตะหนีมาตรงนี้แล้วลุยมาต่อหลอกหลงเลยครับแล้วโอ้โหแปเล่นทางง่ายๆเลยครับ ตรงนี้เหมือน ตั้งใจแตะผ่านมาเองเลยครับ แล้วดึงมาแล้วยิงโอ้โหยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
ทศพลลาเทศนี่แกทิ้งตัวผิด คือวัดกันแค่นิดเดียวครับ